อ่าสวัสดีครับผม ผม Nsupawich คานรหัสหนึ่งเจ็ดหกนะครับ วันนี้จะมาทำหกทักษะบาสนะครับผม ไปดูกัน ทักษะแรกครับผมเป็นการโยนบอลไปรับ แล้วหมุนตัวมายิงนะครับทำไง ขั้นแรกเรายืนใต้แป้นนะครับผม อ่า อันนี้แป้นบาสนี้ทางบ้านผมบ้านเราครับผมไปทำเองนะครับผม เพื่อเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้ออกไปจากนอกบ้านในโควิดนะครับ ขั้นแรกคือเราอยู่ใต้แป้น ไปทางด้านซ้ายสี่สิบห้าองศา ทำที่แคบคือผมจะทดลองว่ามันเป็นเส้นสามแต้มครับผม ขั้นแรกคือเราก็เราโยนบอลไปตรงที่เขตสามแต้มนะครับ แล้วเราไปรับบอลโดยการรับบอลเนี้ย เราโยนบอลเสร็จ เราลงด้วยสองเท้าบอลทำไงดูกัน อันนี้ครับ ขั้นต่อไปคือการหมุนตัวเข้าหาห่วง โดยการที่ขาขวาที่เป็นขาเอ้ขาซ้ายเป็นขาหลัก ในการหมุนตัวครับ หมุนอย่างนี้นะครับ ขั้นต่อไปเราเราจะมองห่วงนะครับผม ในการพร้อมกันยิงบอล แล้วเราพร้อมชูต อ่า นี่คือทักษะแรกครับผม ต่อไปเป็นทักษะที่สองนะครับผม เป็นการ เหมือนกันครับผม เป็นการโยนบอลไปรับ แล้วเข้ามาเลย์อัพ ทำไง ดูกัน เหมือนเดิมครับผม เราอยู่ใต้แป้น เหมือนกันนะครับ ไปทางสี่สิบห้าองศา เราโยนบอลไปรับ ลงด้วยสองเท้าเหมือนเดิม แล้วเราจากนั้น หมุนเข้าหาห่วง ในการขาซ้ายเป็นขาหลัก ออกยิง เพื่อเราจะเข้า เข้ารับ แล้วเราก้าวซ้าย ในการทุ่มบอล ต่อไปเป็นการเปลี่ยนไปด้านขวาเพื่อ crossover เพื่อไปทำ layup ปุ๊บ หนึ่งสองแล้วเราทำแต้มด้วยการปล่อยมือซ้าย นี่ครับผม อ่า ต่อไปทักษะที่สามผม เหมือนกันนะผมเหมือนกับทักษะแรกคือ เป็นการโยนบอลวิ่งมารับ แล้วหมุนตัวยิง แต่ทีนี้ ทักษะที่สามมันจะเป็น ยิงใน สองจุดสอง แต้มนะครับ ภายในสามจุด แต่ที่จริงอ่ะต้องเป็นห้าจุดครับ แต่ขอประทานโทษคือ ด้านซ้ายของเรามันใช้ไม่ได้ เพราะต้นไม้บัง และต้นไม้ไม่สามารถตัดได้นะครับ ขอเลยไปทำด้านขวาแทนอย่างเดียว ทำไง เดี๋ยวดูกัน ขั้นตอนแรกคือเราอยู่ด้านใต้นะครับผม อยู่ด้านใต้นี่ครับ แล้วหันซ้ายร้อยแปดสิบองศา ในการโยนบอล แล้วเรากระโดดไปรับสองเท้า หมุนบอลหันมายิง แล้วผมเก็บบอลไปหนึ่งครับ ครับผม ทำอย่างนี้ครับผมสองครั้ง อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า จากร้อยแปดสิบแล้วต่อไปเป็นสี่ห้าองศานะครับผม เหมือนกันโดดรับบอลสองเท้า หมุนเราใช้ขาซ้ายเป็นขาหลัก หมุนเข้าหาห่วงแล้วยิง เหมือนเดิมครับผมอีกลูกหนึ่ง ต่อไปเป็นเก้าสิบองศาครับตรงกลางนะครับ รองเท้า ถ้าจะหมุนทางไหนก็ได้ครับผมซ้ายขวาก็ได้ครับแต่ว่า ผมจะหมุนขวาเอ้ยหมุน หมุนด้านซ้ายใช้ขาซ้ายเป็นขาหลัก หมุนขวาครับดู อีกลูกหนึ่งนะครับผม ครับผมครับผมต่อไปเป็นท่าสาธิตนะครับผม เป็นการ รับบอลโยนไปรับบอลแล้ว หันมาจับหลอกยิงแล้วเข้ามาจัมช็อตนะครับทำไงไปดูกัน เหมือนเดิมนะผมใช้ด้านซ้ายได้อย่างเดียวแล้ว เป็นการแต่ละจุดจริงแค่สองจุดนะครับ ครับผมเหมือนเดิมขั้นแรกคือเราให้อยู่ใต้แป้นนะครับผม หันไปด้านซ้ายร้อยแปดสิบองศา โดยการโยนบอล แล้วรับสองขา แล้วอันนี้เราหมุน เราหมุนใช้โดยการเขา ด้านขวาเป็นขาหลักนะครับ ปุ๊บ หันเข้ามา แล้วหลอก ชกบอล ครั้งหนึ่งแล้วก้าวซ้ายพร้อมกัน ก้าวซ้ายไปพร้อมกันทุ่มบอลครับแล้วก็จับขึ้นยิงยังไง จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะผมขอทำหน่อยครับเป็นสองลูกติดนะครับ ต่อไปเป็นสี่ห้าองศานะครับผม ดู เหมือนเดิมครับผม ลงสองเท้าเราแจ็คขาขวาเป็นขาหลัก เราหมุนด้านซ้าย หลอก หลอกยิง แล้วเราก้าวขาซ้าย พร้อมทุ่มเราจำ ขึ้นยิง อีกดูนะครับ ต่อไปเป็น เก้าสิบ องศานะครับผม ทำไงดู เหมือนเดิม โยนไป รับตรงเท้า หมุน เราหมุนด้านไหนก็ได้ แต่ผมเหมือนเดิมครับผม ใช้ขาขวาเป็นขาหลัก หมุนเข้ามา หลอกยิง ก้าวเท้าซ้ายพร้อมทุบบอล แล้วจ้ำ ไหนรู้ครับผม ครับผม ต่อไปนะผมเป็นทักษะที่ห้านะครับผม เป็นการเลย์อัพ เป็นการคือการทุบบอลครั้งเดียวถึงห่วงนะครับ ทำไงดูกัน อ่านะครับผม เหมือนเดิมครับผม ก็คือ ในการเลย์อัพ เราพร้อมยืนท่าทาง แยกขาให้มันหน้าเดียวกับไหล่ครับผม ขนานกับไหล่นะครับ เพื่อในการส่งตัว ย่อ เวลาการก้าว เราต้องก้าวขวาพร้อมทุ่มบอล ปุ๊บ ครั้งที่หนึ่ง นี่คือจับบอลที่หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปคือการก้าวซ้าย พร้อมยก ยกบอลเปลี่ยนทิศทาง เป็นสอง ต่อไปครั้งที่สามคือการกระโดดเข้าไปทำแต้ม จะทำดูเร็วนะครับผมครับผม อ่า ต่อไปนะครับผม เป็นทักษะสุดท้ายครับผม เป็นทักษะที่หกแล้วนะครับ เป็นการเลย์อัพเหมือนกัน แต่เราใช้สองขานะครับ ทำไงไปดูกัน เหมือนเดิมครับผม ยืนก้าว ไอ้กลางขาให้ขนานกับหัวไหล่เรานะครับผม แล้วย่อตัวเล็กน้อย เพื่อการพร้อมในการทำแต้ม ในการทุบบอล เหมือนเราทุ่มสองครั้ง เราทุ่มให้ไปเพื่ออยู่ใต้ห่วง แล้วเราจะลงขาคู่ หนึ่ง สอง กระโดด นี่คือเป็นขาคู่ครับ ต่อไปคือการทำแต้มก็เหมือนเราขึ้นธรรมดา จะทำเร็วๆให้ดูนะครับผมว่าทำยังไงครับผม